ก็เอาแม่ ยิ่งสมัยนี้ด้วยนะ สิบบาทยี่สิบบาทเอาหมดนะฮะเออสวย แล้ววายเกิดจังหวะนี้ สวยขอให้ลูกเต๋ามาที่เถอะเออ มาดิคูณสิบสองหกร้อยห้าสิบแปดบาทเย็ดแค่ มาดิ เฮ้ย แล้วเข้าไม่หยุด โอ้โห โคตรโหดโคตรปังโคตรตึงโคตรอันตราย เออก็ไปหรือเปล่าดู งงนะเข้ามาได้ไงเลยดอกนี้เออ บอกแล้วนะครับนะมันต้องซ้ำ นะฮะเจ็บไม่จำมาซ้ำอีกรอบ มา
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
เอาละครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Dream of Macau นะครับผมนะหรือสาวมาเก๊าค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาย้อนวันวานหน่อยนะคนดูจ๋านะสล็อต ยังเก่าแต่ก็เก่าอยู่นะฮะเพื่อนนะเออบอกเลยว่าเกมนี้เก่ามากนะฮะเก่าไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนะ ทุนสองร้อยบาทวันนี้ กับสาวมาเก๊าของเราเออ แล้วได้ว่าอย่างนี้ก็สวยดีครับแล้วมาเก๊านะเวลา bet ต่ำๆเนี่ยผมบอกให้แตกโคตรดีไม่รู้เป็นไรนะฮะ bet หนึ่งบาท bet สองบาทสามบาทนี่แตกโคตรดีนะฮะเออใครที่สนใจแล้วนะก็สามารถเข้ามาลองดูได้นะเออใครอยากลองก็เข้ามาลองได้นะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผมนั้นเพื่อนนะและดูขนาด bet บาทเดียวนะเพื่อน อือหือ ล่อไปสี่สิบหกบาทจุดสามสิบสตางค์นะครับผมนั้นเพื่อนนะ อือโคตรเอามา bet สองบาทก็ยังมา โอ้โหสุดจัดนี่ขนาดจะไม่เข้า free game แล้วก็ดูเออไอ้เหี้ยจัดจานจัดเขาดูเฮ้ยแล้วโอ้โหวายขนาดนี้ยัดเจ๊ ร้อยสี่สิบสองบาทเฮ้ยเมื่อกี้ แล้ว scatter ยังไงมาหรือเปล่าเฮ้ย มา อีหนู สาวมาเก๊าลอกให้ยากแล้วก็จากเราไปเฉย โอ้โห แต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงนะครับนะนี่ขนาด bet สองบาทนะฮะก็ดู bet สองบาท ได้มาร้อยห้าสิบเอ็ดบาทอะคุณดู นะ ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะฮะ เราในขอ bet สามบาทหน่อยละกันเอออยากลองของว่าคนดูจ๋า เออมาดิแล้ววายเกิดคิวมาแล้วป่ะเถอะนะ กูอยากได้คิวเหลือเกินเฮ้ยขอคิวได้ไหมเออสวย นั่นแหละ ไม่รู้ว่าได้ได้ไม่เยอะหรอกครับนะแต่ให้รู้มันแตกเยอะ <laughs> เอาแตกเยอะไว้ก่อนนะฮะ มาเฮ้ย เฮ้ยหยุด หยุดไม่ทันอ้าวสวยมาดิครับตัวที่สี่มาเรียบร้อยนะครับผมนะเพื่อนนะ ตัวที่สี่มาเรียบร้อยแล้วครับผมนะลุ้นตัวที่ห้า ยังไงไม่มีครับผมโอเคเอาสี่ตัวก็ได้วะ เข้า free game เป็นสามารถเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะว่าจะแจ๋วกันหรือเปล่านะเออ ว่าจะเจ๋งอย่างที่ปากว่าหรือเปล่าคนดู มาเปิดแรกผ่านไป ยังเงียบอยู่ครับผม มาเก๊านะผมนะเขาจะอาศัยว่าแตกปุ๊บ ก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับนะ บอกเลยว่าคูณไม่มี limit นะครับผมนั้นเมื่อนะยิ่งแตกเท่าไหร่ยิ่งคูณเยอะนะนะครับผมนั้นเมื่อนะเออแล้วบอกเลยว่าถ้าคูณเยอะเมื่อไหร่เนี่ยแตกแบบเต็มจอทีนะบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเออเห็นปะ คนดูนี่ขนาดคูณห้าเนี่ยเฮ้ยสวย แล้วมาอีกยังไงโอ้โห แม่จบไปที่คูณหกครับผมได้มาหกสิบสามบาทจุดสิบห้าสตางค์ครับคนดู มา และเหลือสิบเปิดสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะ สิบเปิดสุดท้ายเรามาลุ้นกัน เออคูณเจ็ดไป นะยังได้อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะฮะก็ดูตอนนี้ ยังไม่เท่าไหร่เออ สวย ถือว่าเยอะอยู่นะสามสิบแปดบาท มา นี่แหละ ลุ้นช่วงในท้ายนี่แหละเพื่อนบอกเลยว่าเสี่ยวจ้า มาคูณสิบแล้วด้วย อืม ยังไงอีหนูสวย มานี่ฮะ โอ้โห เฮ้ย กูลุ้นอยู่นะเพื่อนเออ กูสิบเอ็ดไปเด แล้วโอ้โหเสียดายจัดเลย เฮ้ย โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับผมคุณดู มาขออนุญาตซ้ำเลยแล้วกันนะฮะ ถือว่า ไม่ค่อยดีนะ ตั้งเป้าไว้สูงเกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้นะฮะมันต้องแตกเยอะกว่านี้นะครับผมนะคนดูนะ มา รอบนี้ขออนุญาตซ้ำนะฮะ ไม่ไหวว่ะ มันต้องแก้แค้นหน่อยละกัน เออ ไม่รู้ละจะยังไงแต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วฮะแม่เครื่องจัดเลยได้มาร้อยกว่าบาท เออเป็นไปได้ไงเนี่ยสาวมาเก๊า เออ แต่ข้อดี ข้อดีรอบที่แล้วคือเราไม่ได้ซื้อนะฮะเออเราไม่ได้ซื้อนะแต่รอบนี้เราซื้อนะฮะลงทุนไปสองร้อยกว่าบาทนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราจะได้กำไรกลับคืนไปหรือเปล่า มา ซื้อไปสองร้อยกว่าบาทนะขอดูนะเออ เอาดีสวยสองร้อยสิบหกบาทครับผมรอบนี้ได้กำไรเรียบร้อยแล้วครับผมนะที่เหลือคือกำไรของกูแล้วบัดนี้ มา เปิดเดียวคืนทุนครับผมคนดู มาฮะที่เหลือคือกำไรนะครับผมนะ เก้าเปิดกับคูณแปด ไม่เข้าสักเปิดให้มันรู้ไปเออ มันต้องเข้าเลยวะ นิดหน่อยกูก็เอา แม่ ยิงสมัยนี้ด้วยนะ สิบบาทยี่สิบบาทเอาหมดนะฮะเออสวย แล้ววายเกิดจังหวะนี้ สวยขอให้ลูกเต่ามาที่เถอะเออ มาดิคูณสิบสองหกร้อยห้าสิบแปดบาทเย็ดแค่ มาดิ เฮ้ย แล้วเข้าไม่หยุด โอ้โห โคตรโหดโคตรปังโคตรตึงโคตรอันตราย เออเกินไปหรือเปล่าดู งงนะเข้ามาได้ไงในดอกนี้เออ บอกแล้วนะครับนะมันต้องซ้ำ นะฮะเจ็บไม่จำมาซ้ำอีกรอบ มา เบิ่มเจ็ดร้อยแปดสิบสองบาทนะฮะก็ดูนี่ก็ได้เป็นสามบาทนะ นะฮะ เออขนาดเบ็ดต่ำๆสามบาทนี่ก็แตกแตกโหดมากบอก บอกเลย ยอมรับจริงว่าแตกโหดจัด เห็นปะ คือไม่ต้องดูเลยมากเลยครับผมนะแค่คูณมันเยอะเนี่ยมันก็แตกโหดแล้วฮะคุณดู ต่อให้ตัวถูกๆมาแค่ไหนนะฮะ เห็นปะ เบิ่ม เนี่ย ได้ตั้งสิบบาท ยังไง เฮ้ยเปิดสุดท้าย เออสวยเคด้วยมาดิ เฮ้ยโอ้โห ให้ตายเธอโรบิน อดแดก <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมนะคนดูนะ โอ้โหทะลุเป้านะฮะ มาก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กับคลิปด้วยแล้วกันยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะครับผมนะสวัสดีครับ